มีงานไล่ชื่อไล่นามตั้งเจ้าภาพเก่า จริง อะไรเนาะ
ช่วยกันหมดอะไรเบื้องเฟืองไฟเต้าขนบุญในตึงไกลตึงไกลมีไผ่ไหนจะสละปัจจัยเป็นตัวแทนพอกับพระเจ้าว่าจะมีรายชื่อรายนามยกอุปถัมภ์แต่เดิมแต่เก่าที่จะมาห่วมกับพ่อแก่แม่เฒ่าบ้านกับแม่ปุ้มสันติสุขของเฮา
เจ้าโอ้ แรกเริ่มเดิมที มีตึงไปนอกมีตึงไปใน
จะมีกรุงทาและจะมีกรุงเทพใจดีวิเศษแม่ห้างสาวจีหรือจะมีตังป้อเศรษฐี ที่ไหนเปิ้นจะมาห่วมสร้างเฮาจะหลอกพระเจ้าตองติ๊บจะมีที่ไหนเปิ้นจะมาช่วยกัน จีเมื่อกลางปีตอนนั้น
ที่เฮาเททองหล่อพระเจ้าทองทิพย์ก็มีคุณพ่อด็อกเตอร์พินิจพร้อมลูกพร้อมหลานที่เป็นประธานอุปถัมภ์ ข้าละก็หมายจะบอกจันทรกับว่าสุรินทร์ลูกหลานใจยิงลอกบอกวันนี้ข้าก็หมายจะบอกซ้ำว่าไม่มีหลายคน
ด็อกเตอร์พินิจ
จันทรสุรินทร์เจ้า
อ่าตระกูลจันทรสุรินทร์นี่คือตระกูลผู้นำตระกูลสอสอ
เจ้า เจ้า สมาเป็นประธานอุปถัมภ์อุปถัมภ์มาเป็นเจ้าภาพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์เฮา
มาโรงทานนะคะ
มาเป็นประธานเจ้า
นี่คุณพ่อ
คนเยอะมากค่ะ
ลูกศิษย์มาตึงลูกที่สภาเป็นตัวแทนกับพี่น้องชาวบ้านย่างพวัดตกอยู่เมืองผือเป็นแห่งเทพของจังหวัดลำปางท่านพินิจก็เป็นผู้นำเป็นสสไปพัฒนาพนาวัด
นายกอุปถัมภ์อุปถัมภ์วัดเฮาอำเภอวัง
นี่มาจากไหนนี่ฮะ หนองลาย
กำเดียวสืบหลานกำเดียวสืบลูก การเมืองพัฒนาก็มีถอยเป็นตัวแทนของอำเภอหลายน้อยแต่ลำปางบ้านเฮาเปิดกว้างแล้วก็ว่าบุญกินก็ว่าบุญการบอกว่าเกิดพินิจเปิดก็เป็นผู้ช่วยกัน จี จันทรสุรินทร์
กันมาเป็นที่แน่นอน ก็ได้ออกเดียวกัน เป็นหมู่บ้านหลวง
หมดอ๋อหมดไวมากเดี๋ยวยังมีอยู่นะคะมีที่กระทะ
มาช่วยกันสร้างบ้านแม่กู้บ้าน
ไก่ทอดนะคะไก่ทอด อ๋อช่องระวี Channel ช่องระวี Channel ค่ะ กดไปดูได้นะคะระวี Channel นะคะ ระวี ระวี Channel นี่นะคะผู้ ใจบุญนะคะ
อะไรนะ อะไรนะ
ฮะ
ช่องอะไรนะ
ระระวี Channel ยูทูบ เจ้าเจ้าเจ้าไปพอเนอร์ ช่องยูทูบ ทำเสื้อถ้าจะดีเนาะ ทำเสื้อติดข้างหลัง ดูนะคะคนใจบุญนะคะดูนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ คนใจบุญนะคะ คนใจบุญเยอะนะคะ ยูทูบยูทูบเนอะ คนคนไทยก็ไม่ได้กิน คนถ่ายหมอหมอไม่ให้กินข้าวเยอะนะคะ ไขมันเยอะ หมอบอกให้เดินเยอะๆเดินไปนะคะ ไขมันในเลือด สวัสดีเจ้า <laughs> เจอกันอีกแล้ว เจอคนใจบุญนะคะ ผัดไทยนะคะ ยังไม่ได้ยังไม่ค่อยได้กินเลย <laughs> ไม่ทันนะคะ
มานี่ครับดูได้เลย งานบุญนะครับงานบุญ ไป แล้วนะครับ เดี๋ยว ผมตู้มาแล้วนะ เดี๋ยวครับแป๊บนึงนะครับ เตรียมสักอย่างนี้
โอ้
เตรียมสักอย่างกินน้ำมันแล้วอ่ะ รถไปเป็นสิบห้าแล้วอ่ะ เอาไป
จะไป
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วเนาะ
หลวง ส้มแล้ว
ฮะตำส้มนะนี่เหรอได้ละป้าขอบคุณเจ้า
ไปเลย ป้า
เจ้า เจ๊ก่อนนะ ก็ตันแหละ หมดละ เส้นเส้นหมดละกะ
ตัวจะกำไม่ได้
ตัวเล็กนั่นไปไหนอะนะ
ตัวเล็กมาเอาอีก
กล้องก็มาใกล้เอากล้องมา
ขอบคุณเจ้า
แค่นั้นละ เราไม่ได้กินกับเขานะคะ เพราะว่ามันไม่สะดวกนะคะ ถือกล้อง ต้องงดหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้า หมอเขานัดอีกนะคะ หมอเขารักหมอเขานัดนะคะ เพราะไปตรวจวันก่อนนี่ ไขมันสูงนะคะ แล้วก็น้ำตาลจะจะสูงนะคะ ที่จริงไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ แต่สงสัยกินกินหวานเยอะไปหน่อย เดี๋ยวถ้าถ้าไปตรวจ เดือนหน้าอีกก็คงจะรู้แล้วนะคะว่า มันเป็น มันเป็น เบาหวานหลอกนะคะ เห็นหมอเขาบอกนะคะ เพราะว่าเรากินเรากินหวานเยอะนะคะ ตอนนี้เลยงดนะคะ ไม่ต้องกินแล้วนะคะ ได้แค่มองนะคะ คนเยอะมากนะคะ เข้า แทบไม่ทันนะคะ นี่นะคะ คนใจบุญนะคะ ลงลงช่อง YouTube ระวี Channel นะเจ้า ระวี Channel ส้มตำก็กินไม่ได้นะคะ ท้องไม่ดี อันนี้ก็กินไม่ได้นะคะ <laughs> มันหวาน
เออของหวานนี่มะเอาไป
ได้เลยนะคะ ตอนนี้งดหวานงดของทอดนะคะ ไขมันมันสูงนะคะ ไปตรวจไขมันสามร้อยกว่านะคะ สูงมาก ต้องเดินเยอะๆแล้วนะคะ ออกกำลังเยอะๆ ออกกำลังกายเยอะๆ
เดี๋ยวกินไก่ทอดนะเจ้าเนาะเดี๋ยวกันเนาะ
เจ้า ไข่ไข่ไก่ทอด
เย็นเจ้าเย็น เยอะแยะเยอะแยะ เยอะแยะ มาถอดประตันมาถอดประตัน มาถอดประตัน อ๋อเนี่ยจ้ะไข่ ไข่ลวกเนี่ยค่ะ
น่ากินมาก ถ่ายกับข้าวเดี๋ยวเราตัดลงคลิปช็อตด้วยเนาะ
มาสองรอบ พระวัดเมียงเถิน พระวัด พระวัดเมียงเถิน ไอ้กินมัน ได้กินเจ้าเรียนตีหก เดี๋ยวจะจะ จะเอามีนี่ จะเอาแนะนำก็ได้จะเอานี่ น้องออนไปเห็นนะจ๊ะ มานะคะ มาเป็นไหนจะรอถึงมือเป็นไหน
ติ๊กต็อกแหละ ติ๊กต็อก
ลุงกลม เทพจ้ะลุงกลมลำปางอ่ะ ลำปางเกษตรพอเพียง
อ๋อ อันนี้อันนี้ช่อง YouTube ช่อง YouTube ติ๊กต็อกแหละ อันนี้ช่อง YouTube คนผัดก๋วยเตี๋ยวนะคะ ลุงคมลำปาง
ต่อไปน้ำซอสนะครับลงไปได้เลย ปรุงสำเร็จ เปรี้ยวหวาน เป็นไงบ้างครับน่ากินก็ ผักลงไป ว่า
คนละเจ้านี่เจ้า
นะ